สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับ โค้งสุดท้ายนั้นนะครับ ก็ ที่ผ่านมานั้น เลขวิ่งนั้นเข้าติดกัน มาแล้วนะครับ 3-4 งวดนะครับติดกันเลยนะครับ ทั้งเลขจับคู่แล้วก็ เลขวิ่งนะครับ ซึ่งก็ ยังไม่หลุดนะครับเข้าติดกันมา4งวดติดนะครับ4งวดติด ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องกันนะครับตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาสำหรับ สรุปโค้งสุดท้ายของแต่ละงวดนะครับซึ่งลุงเนียงเอามาย้อนหลังให้ดูสัก3งวดก็แล้วกันนะ อีกใบหนึ่งหาไม่เจอ ก็ดูตั้งแต่ วัน ที่หนึ่ง เดือนธันวาคม ปีที่แล้วนะครับ โค้งสุดท้าย วิ่ง3กับ4ก็ จับคู่ ให้ก็3กับ4ก็เข้า4 3นะครับเห็นไหม ก็อันนี้เป็นงวด ของ วันที่1เดือน ธันวาคม ซึ่งก็ผ่านมา 2 งวด 3 งวดนะครับ ก็ให้ดูย้อนหลัง นะครับ ก็แล้วก็ ทีนี้หลังจากนั้น งวดนี้เข้าไปแล้วเต็มๆนะครับเข้าไปทั้งเลขวิ่งก็เข้าทั้ง2ตัวเลยแล้วก็เลขจับคู่ก็เข้านะครับ ทีนี้มาดูงวดถัดมาอีกนะครับงวดถัดมา เห็นไหมครับ งวดถัดมา ให้วิ่ง2กับ6เห็นไหม โค้งสุดท้าย ให้วิ่ง2กับ6 2ลงข้างล่างออก2 1 6ขึ้นบนออก6 3 8 6 3นะครับเห็นไหมครับ ก็ คือเลขวิ่งที่ลุงเนียงได้สรุปโค้งสุดท้าย ค่อนข้างจะหลุดยากนะครับ หลุดก็น้อยมากส่วนมากจะเข้านะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมได้ชมแล้ว ก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับพิจารณาดูให้ดีนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาดูงวด ถัดมางวดที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งที่ออก209นะครับ209ที่ผ่านมานะครับ ก็ให้วิ่ง9กับ3อีกเห็นไหมครับ เลขวิ่งไม่หลุดนะครับแต่เลขจับคู่นั้น ก็มีหลุด มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับแต่เลขวิ่งนั้น จะเข้าประจำนะครับส่วนมากนะครับ เช่นงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาวันที่2เดือนมกรา นะครับ68ซึ่งผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็ เลขวิ่งก็เข้าไปนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ ออก209นะครับ เอาละทีนี้เราก็มาดูงวดนี้กันนะครับงวดนี้ซึ่งเป็นงวดประจำวันที่17เดือน มกราคมนะครับ จะได้เลขอะไรเรามาดูกันนะครับ งวดนี้โค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้าย ให้วิ่ง นะครับ ดูเอานะครับ ดูเอาพิจารณาดูเอานะครับ ว่า ชอบหรือไม่ชอบนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ก็จะได้ นะครับ1คู่นะครับ และก็ นะครับ แล้วที่นี้มาดูฝั่ง3นะครับก็จะเป็น นะครับ ก็มี นอกเหนือจากนั้นอีก2คู่นะครับก็คือ ก็เท่านี้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละ นะครับก็ รักตัวไหน ชอบคู่ไหนก็ นำไปลงทุนดูนะครับ ก็อย่าไปทุ่มเทให้มากนะครับเล่นพอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ เป็นงวดประจำวันที่ 17 เดือน มกราคม 68 นะครับ ก็เตือนไว้หน่อยนะครับ เลขยังไงมันก็ต้องกลับนะครับ มันจะมาหรือมานะครับก็ลองดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แคปนะครับแคปไว้นะครับแคปไว้ดูนะครับ ส่วนจะ ลงทุนหรือไม่ก็ พิจารณาดูก่อนนะครับ สวัสดีครับ